สวัสดีครับ KINI Station มาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดต้นไม้จตุจักรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18.4 18:45 นาทีนะ เป็นวันอังคาร หลายคนบอกว่าอ้าวตลาด ต้นไม้จตุจักรเนี่ยมีวันพุธกับวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วนะครับ วันอังคารตอนเย็นๆอย่างนี้แหละ ตลาดนัดจตุจักรเนี่ยที่เป็นตลาดต้นไม้เนี่ยจะคึกคักมาก เพราะว่าแม่ค้าหรือ ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาจะมาจับจ่ายแล้วก็มาหาต้นไม้ยามเย็นๆแล้วก็แดดร่มลมตก แดดร่มลมตกกันเนาะแล้วก็มีต้นไม้ใหม่ๆนะครับ มาวันนี้เยอะมากเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าคืนวันอังคารเนี่ยจะมีต้นไม้อะไรบ้างเดี๋ยวตามมาเลยครับ ไม้ถุงวันนี้ใหม่แล้วก็สดมากนะ แล้วก็ดูดอกเนี่ยมีเยอะมากจริง คือวันอังคารเนี่ยคุณจะเห็นแบบ ต้นไม้มันเยอะอ่ะ นี่ขนาดร้านแรกเลยนะ ขนาดร้านแรกเองนะ
ไม่ใช่นะแต่เป็นราคามันนะ แต่ว่าเงินมัน
น้องสวย
ดอกเข้ม อันนี้ดอกอ่อน พี่หญิงแลกแบงค์ร้อย5ใบ
ร้านนี้สวยอ่ะ ใช่เหรอ
อยากได้สีเข้มกับสี
เออนี่ก็ใช่อ่ะแปลกตาดี นั่นดูดิ ไอ้ตัวนี้ก็น่ารัก ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ได้ แผ่นปัก โอ้ นี่ อันนี้ต้นละ100สวยดี
ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ สอบถามได้นะคะ
ต้นไม้ใหม่ๆต้นไม้เยอะมากร้านนี้เป็นเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าก็สวย นี่ สวนชมพู สวยดีนะ อ๋อรู้แล้วว่าทำไมถึงเรียกสวนชมพูเพราะว่าดอกมันสีชมพู ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นเฟิร์นต่างๆนะมีเฟิร์นก้ามปู เฟิร์นบอสตัน แล้วก็เฟิร์นใบมะขามก็เริ่มต้นที่50 บาท นี่ทุกคน ต้นธรรมรักษาก็มีขายนะ น่ะดูสิต้นเบ้อเร่อเลย ต้นใหญ่มากต้นละ150
ปกติวะยังไงก็ปกติวะ
โอ้ ใส่กระถางแล้วสวยอ่ะ น่าจะเป็นว่านนะ เอ้ยนี่ว่านอะไรอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นหน้าวัวนะคะ หน้าวัวมิกกี้ค่ะ
หน้าวัวมิกอะไรนะครับ
หน้าวัวมิกกี้ค่ะ
หน้าวัวมิกกี้
ใช่ค่ะ
1,200
แต่สวยนะดูดิ ต้น
ใบเขาหูจะตั้ง
ใบหูจะตั้งใช่
มาเช้าพี่ดีไม่วิ่งไปรับเขามาให้หนูละ
โอ้ใครที่ชอบแคนตัสเนี่ยสวรรค์เลยอ่ะ สวยมาก
สอบถามได้ค่ะ
นะดูดิ
ตัวนี้จะเป็น40ค่ะตัวนี้40 3ต้นร้อย
เอาไหนต้นนะคะ
ต้น 40
อ๋อไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยีย
โอ้ดูดิ
ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยียดู
โอ้สวยมาก
สวยอ่ะ
ที่เราเจอที่
ที่ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นไง
อ๋อ อย่างต้นอย่างเงี้ยต้นเท่าไหร่ครับพี่
350จ้า
อ๋อ ต้นละ350 ก็จะมีสีม่วง
เขาชอบอากาศเย็น
สีแดงเนาะ มีหลายสี สวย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 
แดงค่ะตัวนี้ไม้เลี้ยงบ้านเราค่ะ
อ๋อ เออสวยดี ทุกคนแม่ค้าบอกเลยนะครับว่าถ้ามาเย็นวันอังคารเนี่ยดอกไม้จะเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนมาวันอังคารเนาะเพราะว่ามาแล้วก็ไม่ร้อนด้วยที่สำคัญ ก็หลายคนถามมานะครับว่าที่สวนจตุจักรเนี่ยมี พวกกิ่งพันธุ์ต้นไม้ขายไหมจริงๆก็มีนะครับเนี่ย มีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นขนุนก็มี มะนาวมะกรูด มะม่วงนะตรงนู้นก็มีเยอะเลยก็มาเลือกดูได้นะครับ มะยมก็มี เยอะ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 
พี่มันชัยคะ
อันนี้เลี้ยงไง
มันหายาก
วันนี้เหรอ
อากาเว่ค่ะ
อากาเว่ครับ
ใช่
อากาเว่ เจงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
จริงเหรอ
พอเห็นเขาก็ยิ้มแล้วแค่นั้นแหละเขาก็รู้แล้วกด
เรื่อยนั่ง
ไป
ลั่นนี่หว่า
เขากดแชะไปเรียบร้อย
ไอ้นั่นก็ นะต่อหน้าต่อตานะแค่มีห้องกั้นนะ
แล้วพอเขาเห็นเสร็จก็ ไม่รู้กันว่า
ไม้กระถาง ร้านนี้ขายไม้กระถางทุกคนเลย มีเยอะมาก10 บาทเนี่ยต้นละ10 บาท ต้นนี้จะกันเงิน จะกันเงิน150
เลยค่ะสับปะรดสีค่ะ
นี่ก็120นี่ต้นนี้100
ได้นะคะ
อ๋อสับปะรดสี สวยดีนะดูดิดูต้นไม้ดูดิ
ไม่ชอบน้ำค่ะ ไม่ชอบน้ำใช่3 วันครั้งค่ะ
ทุกคนสามารถเดินเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะว่า อากาศมันไม่ร้อนด้วยแล้วก็เย็นสบายนะ เดินชิวอ่ะเดินดูต้นไม้ได้เลย โอ้ต้นไม้เยอะเยอะมาก กระถางสวยๆก็มีขายนะครับ มีหลากหลายขนาดให้เลือก
อ๋อเป็นบอลน้ำครับ350
เนี่ยโซนกล้วยไม้ กล้วยไม้สวยกล้วยไม้สวย
250นะครับ เยี่ยมไซส์700ไซส์1,500ไซส์
เป็นเหมือน ไม้เลื้อยนะ
ต้นละ70ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรครับ
โฮย่าครับ หนูเอามือ
โฮย่า
ช้อนดอกก็ได้นะ เอามือช้อนดอกก็ได้นะ
อย่างนี้เหรอครับ
เพื่อที่จะให้แบบเนาะเขาเรียกอะไรให้มันแบบได้อารมณ์หน่อยโอ้โห
เห็นไหม โอเคโอเคไอซีอ่ะ นี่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 
ได้เลย
หน้าผมมาแจก
ได้ยินดี
โฮย่า โฮย่ามีดอก ต้นโฮย่าเหรอครับ
เห็นไหมดูดีไหมพอเอามือช้อนแล้วดูดีไหม
สวยสวยเพิ่งเคยเห็นน่ะ หน้าวัวสวยมากเลยหน้าวัวต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
250 บาทครับ
250 บาท มีขยับหมอก50 บาทสวยอยู่นะสี ดอกสีม่วงๆ ต้นอะไรบ้างเนี่ย
ได้ค่ะ20 บาทนะคะ ไปละต้นละ20 บาทค่ะ
ตายไม่ได้กลัวไม่กลัวถึงจะกลัวงูอย่างเดียว แล้วยิ่งพี่ลุงเล่าบอกงูตัวใหญ่ๆเลื้อยผ่านเลื้อยผ่าน
นี่เราไปอยู่เราก็ซื้อไอ้นี่ไปโยนโยนอ่ะ
โอ้ยมันพอเดี๋ยวมีคนมันก็ไม่อยู่ เพราะว่าข้างหลัง
นี่ในนี้ล่ะเอาไปยัง มีไหม คนนู้นนะคะคนสวยนะคะเขาจะมาเหมา
นี่คือสีสันของตลาดต้นไม้ยามค่ำคืนของ ตลาดสวนจตุจักรนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยต้นไม้เนี่ยต้องมาเฉพาะวันพุธพฤหัสหรือเปล่าบอกเลยนะว่าวันอังคารเนี่ยเด็ดมากนะครับเพราะว่า1ไม่ร้อน2ต้นไม้เยอะนะครับเพิ่งลงใหม่ด้วยนะครับยังไงก็ถ้าใครอยากจะมาที่สวนจตุจักรแนะนำให้มา ตลาดต้นไม้เนี่ยให้แนะนำให้มาวันอังคารนะเย็นวันอังคารแล้วคุณจะได้ต้นไม้แบบสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้เต็มอิ่มกับการเดินชมตลาดต้นไม้ยามค่ำคืนของตลาดสวนจตุจักรนะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง KINI Station ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย